สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันที่ 31 สิงหา 64 นะครับ DK บางบอนก็ปล่อยนกบินปกติก็ให้สมาชิกได้สัมผัสบรรยากาศการเลี้ยงนกของกรม DK บางบอน นะครับว่า มัน ร้อนแค่ไหน นะครับวันนี้แดดดี ลมนิ่งเมฆหนา อากาศอย่างเงี้ยเย็นได้ฝนตกอีกนะครับ ตามประสบการณ์ที่ ซ้อมนก มาบ่อยๆ จนเคยชิน บรรยากาศอย่างเงี้ยไม่รอดละเย็นจะตกแน่นะครับ เมฆจับตัวกันหนา นะครับ ลมไม่มีนิ่ง ครับเวลานี้ก็ปล่อยนกบินไปเรื่อยๆนะครับ ทีละ4ตัว5ตัว ให้บินตาม อัธยาศัย นี่ไปรวมกัน ปล่อยทีละ5ตัวไปรวมกันเป็นฝูงเดียว นกแต่ละตัวความสมบูรณ์มันก็ไม่พร้อมกันนะ บางตัวก็ บินแป๊บเดียวลง เพราะว่าเหตุผลหลายอย่างคือหนึ่งเรากักไว้เป็นเดือน ไม่ได้ออกบินแล้วก็ประการที่สอง สภาพขนมันก็ไม่ยังขึ้นกันไม่เต็ม นะครับ มันก็ต้องค่อยๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าไปรีบอย่าไปเร่งอย่าไปไล่นะครับให้บินตามสบายใครอยากบินก็บินใครอยากจะลงก็ลงต้อนลงไป ฝึกไม่ให้มันเสียนิสัยก็พอละ ตอนนี้ โปรแกรม DK บางบอน ก็ได้ข่าวมาว่าเขาน่าจะเลื่อนไปแข่งประมาณปลายกันยาหรือว่าต้นพฤศจิกา นะครับ ขอโทษพูดผิดนะครับ เขาอาจจะไปแข่งไปปลายตุลาคม ปลายเดือนตุลาคมหรือไม่ก็ต้นเดือนพฤศจิกา อย่างเร็วปลายเดือนตุลา อย่างช้าก็ ต้นเดือนพฤศจิกาถ้าไม่มีอะไรผิดปกตินะ ถ้าไม่มีโควิดระลอก4ระลอก5อะไรก็แล้วแต่ ก็น่าจะเป็นไปตามนั้นแหละน่าจะแข่งได้ ก็สถานการณ์ก็น่าจะคลี่คลายไปแล้ว คนตายเริ่มน้อยลงแล้วเพราะมันตายกันหมด นะครับ คนป่วยมันตายกันหมดแล้ว ไม่มีคนจะตายแล้ว เพราะฉะนั้นเดือนกันยาเนี่ยก็เป็นโอกาสดีสำหรับนกที่ขึ้นกรงช้านะครับ อย่างกรง DK บางบอนเนี่ย มีอยู่ชุดหนึ่งเนี่ยประมาณ10กว่าตัว15ตัวได้ มีทั้งห่วงมีทั้งตีนเปล่า ก็ขึ้น กลางเดือนมิถุนายนถือว่าอ่อนนะสายเหนือเนี่ย ถ้าขึ้นกลางเดือนมิถุนา ลองนับดูสิมิถุนา กรกฎาสิงหา กันยาปกติกันยาเนี่ยเขาก็ซ้อมกันแล้วนะ ถ้าแข่งแบบปกติอะแข่งต้นตุลาเนี่ย นะครับ กรกฎาสิงหากันยาตุลา4 เดือนกว่านกอายุ4 เดือนกว่าอ่อนไป นกอายุ4 เดือนกว่าเนี่ยบางทีมันก็จังหวะถ่ายเส้น5เส้น6เส้น4เส้น5เส้น6เนี่ยพวกนี้ นกก็จะถ่ายขนตัวพอดี นะครับ แล้วเราจะไปซ้อมได้ไงนกถ่ายขนตัวลุ่งลิ่งอย่างเงี้ย เนี่ยถ้านกอ่อนเนี่ยมันก็มีปัญหาตรงนี้แหละช่วงจังหวะมันจะไม่พอดีแต่รุ่นที่ฟักแรกๆฟักเดือน มกราคมกุมภาพันธ์พวกนี้ตอนนี้เส้น10เนี่ยใกล้เต็มไปหมดแล้ว นะครับ เส้น9หลุดกันหลายตัวแล้วบางตัวก็หลุดธรรมชาติเส้น10ก็มี นอกเหนือพวกที่ตอนนะ พวกเส้น10ธรรมชาติตอนนี้ก็ขึ้นมา จะเต็มกันอยู่แล้ว ถ้าเผื่อเขาแข่งเดือนพฤศจิกาจริงๆอ่ะต้นเดือนพฤศจิกาจริงอ่ะเดือนกันยาเนี่ย เดือนกันยาเนี่ยเราก็จะต้อง ปล่อยบินที่บ้านนะครับ ปล่อยบินที่บ้าน นะครับกันยานี่ต้องให้นกมีความแข็งแกร่งแล้ว แล้วก็ ต้นตุลา เปิดทางซ้อมนะครับ ซ้อม ก็บินก็พูดง่ายๆว่า ออกมาบินให้แกร่งเดือนหนึ่งแล้วก็ เปิดทางซ้อมอีกเดือนหนึ่งก็2 เดือนใช้เวลาแล้วก็แข่งเลย นะครับ คือซ้อมยังไงก็แล้วแต่ ซ้อมไม่ถึงนครสวรรค์สักเที่ยวหรือ2 เที่ยวตอนนี้ก็รอแข่งได้เลย นะครับ ครับอันนี้เป็นนกห่วงของธนศักดิ์นะครับนี่คือเจ้า23นี่หัวมีดอกข้างหลัง นะครับ ถ่ายหน้าตาลุ่งลิ่งเลย เจ้า24เนี่ย อีกตัวหนึ่งยิ่งกว่านี้อีก นะครับ ที่เจ้า23มีเจ้า23มีปีกขาวเส้นหนึ่ง ที่ปล่อยตั้งแต่ 10:40 นะตอนใกล้จะเที่ยงแล้วยังปล่อยไม่หมด นี่ครับห่วงธนศักดิ์ 40623เดี๋ยวจะให้ดูอีกตัว ไหนๆก็ดูแล้วดูให้ครบ